สวัสดีครับ อาจารย์อ้อนกันงา ภาพนี้เป็นเฟรมแรก
สวัสดีครับ
ๆ ที่ถ่ายทำเมื่อปีสองพันห้าร้อยหกสิบ
ครับ
นะครับผม
ครับผม
เฟรมแบบนี้แหละครับผม
ทำทำเมื่อปีหกศูนย์แล้วก็ค่อยถ่ายตามมา
โอ้สมัยก่อนก็ยังเราอ่อนอยู่นะครับผมตอนนี้ก็เป็นสวแล้วเนี่ยอาจารย์อ้อนก็มาถ่ายภาพให้
ครับละอ่อนอยู่ครับ สว ก็เป็นลูกที่สวนี่แหละครับ
ถ่ายกันยาวๆถ่ายกันยาวๆเลย
ถ่ายยาว
ก็ถือว่าอาจารย์อ้อนเป็นเป็นเป็นตำนานช่างตัดผมนะครับ
ๆครับผม
ที่เก่าแก่
ถ้าถอดเสื้อนี่ก็ของของแท้
ถ้าพูดถึงว่าเป็นเป็นอะไรนะ อาจารย์ Jurassic Park อะไรนี่เป็นเป็นขั้นไหนเนี่ย
สุรสิทธิ์ปาร์คก็เป็นขั้น
เป็นไดโนเสาร์อะ
ยุคนั้นแหละครับ
ยุคไดโนเสาร์นะ
ครับยุคที่ว่า
ยุคไดโนเสาร์เต่าล้านปี
แล้วก็ปลาวาฬเนี่ยตอนนั้นเลี้ยงลูกด้วยนมอยู่บนโคกพอไฟไหม้ป่าแล้วมันคลานลงไปในน้ำเลย
อืม
เลยไปเป็นปลาวาฬยุคนั้นแหละครับยุคที่ปลาวาฬลงน้ำนะครับครับ
เออ อ๋อยุคนั้นเลยใช่ไหม ถ้าถ้าเหลือเพื่อนกับอาจารย์อ้อนมาตอนนี้ก็คือแมลงสาบ
ทีนี้แต่ แย้แย้ด้วย
เออแย่
มันแปลงร่างจากไดโนเสาร์
เดี๋ยวจะขอทรงอาจารย์นะ
ครับผม
จะเป็นทรงลูกศรน่ะ ลูกธนูอะ
อ่าอ่าอ่า
ตรงนี้เป็นลูกศรแล้วก็หางลูกธนูอย่างนี้
ครับผม ครับผม
แต่จริงๆก็คล้ายกับทรงไอ้นกเอี้ยงตื่นปืนหรือทรงโมฮอคนะเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ ก็คล้ายๆกัน แต่มันเป็นลูกธนู คล้ายๆกับทรงไอ้อาร์
อ่าเป็นลูกธนู
พี จี นั่นแหละที่ผมเคยตัดไปนั่นแหละครับ
ทรงอาร์ พีจีอ๋อทรง อาร์ พี จี ตอนนี้อาจารย์อ้อนก็ตัดให้ เออ ก็ชอบอยู่นะ
ครับ
ชอบอยู่ นี่ขนาดตาข้างเดียวนะอาจารย์
ตาข้างเดียว ตา
ตามองไม่ค่อยชัดแล้วถ่าย
อีกอีกข้างหนึ่งน่ะเป็นตาผัวยาย
ถ่ายกลางคืนเนี่ยเออถ่ายกลางคืน
อีกข้างหนึ่งเป็นตามองเห็น
เป็นต้ออะไรนะอาจารย์ตา
ไม่ใช่ต้อครับเป็นกรรมพันธุ์พ่อก็เป็นแม่ก็เป็นพี่สาวก็เป็น
คือตาไม่ค่อยชัดใช่ไหมอาจารย์
ข้างขวาจะไม่ชัด เพราะว่ามันเป็นกรรมพันธุ์
อืม เป็นกรรมพันธุ์
แต่ทางซ้ายนี่ชัด
อืม
เพราะว่าพ่อก็เคยบ่นให้ฟังอย่างนั้นเขาเรียกว่ากรรมพันธุ์มันไม่ใช่เจ็บไม่ใช่ปวดนะ
กรรมพันธุ์ ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ปวดแต่มันมองแบบ
เออไม่ปวด แต่มันมองแบบ
เบอร์เบอร์นิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยแล้วมัน
ก็อ่านตัวหนังสือได้หมดแหละครับนี่อัตราการตัดผมอะไรนี่ได้หมดเลยครับ
เออ เอออย่างนี้เลยเนาะอาจารย์
ครับอย่างนี้เลยครับ นี่เรื่องจริงเลยครับ
เรื่องจริงเลยเนาะแล้วอีกอย่างหนึ่งคนที่เป็นโรคอันนี้อาจารย์
แล้วก็ ครับ
เป็นโรคเส้นโลหิตในสมองตีบอะทำไมเยอะจังนะอาจารย์
พวกนั้นความดันสูง
ความดันสูงอ่ะเรา
อ่าโรคความดันสูง
จุดแรกของการดูแลตรงนี้ก็คือวัดความดันนะครับผม
ห้ามกินเค็ม
ห้ามกินเค็มห้ามกินมัน
ครับ ห้ามกินมัน กินเค็มมากเมื่อไหร่ก็จะโกรธง่ายมาหาไม่หายาก
ห้ามนอนดึก
ครับ
นอนให้ครบหกชั่วโมงจริงๆคนเราควรจะนอนกี่ทุ่มอาจารย์
ครับ
ที่ถูกต้องที่สุดเอาอาจารย์แนะนำ
คือ นานาจิตตังคนจะไม่เหมือนกัน ผมจะนอนตั้งแต่หกโมงเย็นถึงหกโมงเช้าแต่ไม่หลับก็ช่างมัน
อืม
ขอให้ได้นอนไว้ก่อน
อืม ได้นอนได้นอน
ครับผม
แต่ตามหลักการน่ะเขาบอกว่าให้นอนอย่าให้เกินสี่ทุ่ม
ครับ
ทีนี้หลังจากนั้นพอเช้าจะตื่นตีสี่ครึ่งตีห้าหกโมงอะไรก็ไม่เป็นไร
ครับ
ให้ครบหกชั่วโมงถึงจะดีใช่ไหมอาจารย์
อันนี้คน อันนี้คนในเมืองวิจัยกัน แต่คนบ้านนอกความคิดของผมนี่ผมว่างงานตอนหกโมงผมก็นอนหกโมงผมมันตื่นตอนไหนก็เรื่องของมัน
อ่าเขาวิเคราะห์วิจัย เออ
นี่คือชีวิตบ้านนอกครับ
อ๋อไม่ได้สนใจเลยนะอาจารย์
สู้ๆ ไม่ได้สนใจว่า เงินจะมีหรือจะไม่มีตื่นเช้ามาได้แน่นอนวันละหนึ่งร้อยบาท
เออได้อยู่แล้ว
ต่ำสุดแต่เกินนั้น
มีคนวิ่งเอามาให้ใช่ไหมอาจารย์
ไม่ใช่วิ่งมาเขาก็มาตัดผมนี่แหละ
<laughs> เขามาตัดผมตัดผมครับตัดผมตัดผมครับตัดผมทำไมถึงต้องตัดผมผมมันคันผมมันแตกปลายผมมันยากไร้ผมมันคนกระจอกผมมันคนบ้านนอกผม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  <laughs> ขอบคุณมากครับ